สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผม Crazy THGG นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครในแชท SoulShatter นะครับ ก็มีชื่อว่า Carrot God นะครับ วิธีได้ก็คือซื้อ Game Pass 500 Robux ที่มีชื่อว่า Carrot God นะฮะ โอเค งั้นมาเริ่มกันเลย เริ่มจากการคลิกปกตินะครับ การคลิกปกติของ Carrot God จะมีอยู่ 2 แบบนะฮะ ก็คือการกดคลิกแบบคลิกซ้ายครับ ส่วนการกดคลิกขวาก็จะเป็นแบบนี้อ่ะ มันต้องกดคลิกซ้ายก่อนแล้วก็กดคลิกขวานะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ถ้ากด2อย่างพร้อมกันนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ และแครอทก็จะมีอีกโหมดหนึ่งนะครับ ก็คือการกดตัว Z ก็จะเป็นการเอาแครอทยักษ์ออกมานั่นเองนะครับ การคลิกปกติก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะไม่มีคลิก2ครั้ง อ๋อ ไม่มี ส่วนทางด้านของ skill ก็จะเป็นเลข1นะครับ ก็จะเป็นการปาแครอทไป แล้วก็จะระเบิดต่อเนื่องครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนเลข2ก็จะเป็นการปาแครอทยักษ์นะครับ มันก็จะระเบิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆส่วนเลข3ก็จะเป็นการยิงแครอทรัวนะครับ ส่วนเลข4ก็จะเป็นรอ cooldown ก่อนนะครับ ส่วนเลข4ก็จะเป็นการบินขึ้นมาแล้วก็ระเบิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าปิดฉากนะครับ และหน้าจอทุกคนของทุก player ในเซิร์ฟเวอร์ก็จะขาวขึ้นมาขาวนะครับ ก็ทางด้านของ skill ของแครอทก็จะมีแค่นี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกโหมดหนึ่งก็คือการฆ่าตัวตายเวลาเราโดนโจมตีจนตายนะครับ เราก็จะเกิดมาอีกครั้งหนึ่งโดยเลือดที่มีแค่100นะครับโอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ